ใครก็ได้ช่วยด้วยไปครับ
โอ้โอ้
ปุ๊บปั๊บป๋องแป้งทีวี อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้พี่มาเล่นซ่อนแอบที่ ร้านกินอาหารดู
ร้านตำสากกะบัวตำสากกะบัวนะมีมี อ่ะมีดอกบัวเต็มเลย
คนตกลงไป
เอาตกลงไปได้ด้วยเหรอ ตกลงไปได้ด้วยเหรอลูกบอลมันลงทางไหนอะลูก
ตรงทางที่มันลง
ตรงนี้จะเหมือนคิดขับของร้านอาหารใช่ไหม ให้น้องเล่นกัน
ใครก็ได้ช่วยด้วยไปครับ
มันพับเหรอ อ่ะฟังเล่นจะเล่นซ่อนแอบกันสักรอบไหมอุ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะปุ๊บปั๊บ
ไป
นู่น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  เป็ดเหรอ เรือปั่น เรือปั่น
เรือเดียวกันยก
เรือปั่นนั่นแหละเอ๊ะเรือคันโยกเหรอ อ๋อลำใหญ่มากเนอะ
ทำไมไม่ขึ้นกันล่ะครับ
ฮะ
ทำไมไม่ขึ้นกันล่ะครับ
ขึ้นไม่ได้มันอยู่บนบกอะลูก โอ้น้อย
ออก
ออกใครเป็นน้าฟอร์ดเป็น
หัวหน้า
น้าฟอร์ดเป็นคนหาน้าฟอร์ดนับหนึ่งถึงยี่สิบ อ่ะน้าฟอร์ดนับนับปุ๊บปั๊บกับแม่ไปต้อนเร็วซ่อนเอาปุ๊บปั๊บ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
หาแล้วนะ อุ้ยท่าหาอลังการมาก เอาเธอโอ้เจ้า โอ้ น้องแป้งพี่ปั๊บเป็นนะคะโอ้เธอมาซ่อนตรงนี้เหรอคะอุ้ยมีมดเต็มเลยอ่ะ ดัง น้องแป้งซ่อนเร็วน้องแป้ง น้องแป้งไปซ่อนเร็ว ซ่อนตรงไหน ซ่อนตรงนี้ อ้าวหาแล้วนะ ป้อง ป้องแล้ว ป้อง
แรงเป็น
น้องแป้งเป็นนะคราวนี้น้องแป้งนับนะ
ใช่
อ่ะพี่ปั๊บเป็นแอบ ยี่สิบแล้วนะหาแล้วนะ ป้อง ป้องหาง่ายมากพี่ปั๊บนับไปนับถึงก็มุมน้องพี่ปั๊บ โอ้โหสนุกกันมากเลย โอ้ ระวังตกน้ำลงไปนะ มันแข็งไหมเนี่ย โอ้ยมันแข็งอยู่ หลับอย่าไปเหยียบเชือกนะแต่ว่าตกน้ำได้นะน้ำมันเป็นเป็นบึงเขาเรียกว่าบึงดอกบัวเต็มเลย เนี่ยดอกบัวเต็มเลย
เดินออกไปเล่นด้วย
ใช่นี่ดอกบัวริมดอกบัวเต็มเลย
ถ้าโทรศัพท์แม่ตกลงไปล่ะ
ตกก็ต้อง ทิ้งอย่างเดียวเลยโอ้ตีลังกาใครใครเล่นอะไรดีกิจกรรมอะไรดี ทำอะไรดี
กิจกรรมวิ่งแปะกันดีกว่าไหม
เขย่าไอ้กระดึงกระดึงอันนี้ โอ้สนุกกันมาก
อ่ะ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 
วันนี้เราจริงๆเราจะไปไหนกันนะ จริงๆเราจะไป
พาน้องแป้งไป
จะจะพาน้องแป้งไปสมัครเรียนแต่ว่าเดี๋ยวค่อยสมัครก็ได้ใช่ไหมครับโอ้โห ไอ้ยาตีลังกาเลยเหรอ
ใช่
เนี่ยนั่งแบบนี้ได้ไหมใครนั่งดึงดึงได้โอ้ยน้องแป้งน้องแป้ง เป็นลมเลย
ดูสิดูพี่นั่งจริง
อันนั่งดึงดึงแบบเนี้ยโอ้ยเธอ โอ้ยน้องปอด น้องปอด ระวังชนกันนะระวังชนกันนะ
มันจะเปลว
โอ้
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ได้น้องไม่ได้เดี๋ยวโดนเหล็กเดี๋ยวหัวฟาดเหล็กนะคะ เนี่ยเดี๋ยวน้องลงแรงแล้วหัวมาฟาดตรงนี้น้องนะนะคะเล่นเบาๆนะคะโอเค
เออ
ไม่ได้เลยเดี๋ยวหัวฟาดเหล็กตรงนี้ เบาๆเบาๆ
โอ้ย
<laughs> ไม่เอาไม่เล่นแล้วแบบนั้นอ่ะเดี๋ยวหัวฟาด เล่นแรงเกินไม่ได้นะคะ
แรงวิ่งใจแตก
น้าฟอร์ดเขาโตแล้ว ได้ดึงดึงดิไอ้ยาไอ้ยา
คงดีกว่า อ้าวเล่นเขาวงกตกันดีกว่าไหมอ่ะ
อืม
เขาวง
ไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ยาไอ้ยา
โอ้ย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  ทำไมไม่เล่นเขาวงกตกันนะ
โอ้ยระวังชนกันโอ้ระวังชนกันนะคะ
เล่นเขาวงกตกัน
เล่นยังไงอะหนู
แบบนี้โดดเดินกัน แป้งออก เดินเดินกัน แป้งระวังนะจ๊ะ แป้งออกค่ะ แป้งแล้วก่อนมาทำเขาวงกตกัน อ้าว เนี่ยที่มันทำเขาวงกต
ทำยังไงคะวงกต
ต้องเดินไป แล้วพี่จะไปหาสิ่งของที่
น้องไปไหนแล้ว
ไม่ใช่นั่นคือเขาวงกตของฉันโอ๊ย
โอ้ โอเคโอเค